ผีเก็บอีกสองครับ คว้านักเตะจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เดลิกนะครับ พร้อมกับมาสราอุยร่วมทัพ ผีแดงเป็นที่เรียบร้อยครับ รู้เรื่องฟุตบอลก่อนใครกับสมใจใส่เต็มข้อครับ ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ here we go อีกสองรายครับสำหรับแนวรับจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ทางด้านของมัตไทเดลิกนะฮะที่มีข่าวมานานนมนะครับ พร้อมกับทางด้านของมาสลาอุยครับที่ดึงมาแทนที่ของอารอนวานบิสซาก้าครับทุกท่านครับ โดยนะครับทั้งสองรายเนี่ยนะครับตกลงค่าตัวค่าเหนื่อยเรียบร้อยแล้ว รอเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ทางด้านของมัตไทเดลิกเนี่ยครับมาในสัญญานะครับ ห้า ปีบวกออปชั่นเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ปีครับ ค่าตัวราวๆ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ เป็นทางด้านของ สี่สิบห้า ล้าน บวกโบนัสอีก ห้า ล้านยูโรนะ ส่วนทางด้านของมัสลาอุยนะครับ ค่าตัวเนี่ยราวๆ สิบห้า ล้านนะครับ บวกโบนัสอีก ห้า ล้านยูโรครับทุกท่านครับ บอกเลยว่า สอง ดีลนี้ถือว่าคุ้มค่าครับ เพราะแมนยูต้องเสริมแนวรับโดยด่วนนะครับ แม้จะได้ทางด้านของเลนี่ยูโรเข้ามาร่วมทีม แต่ก็มีการบาดเจ็บไปต้องพักยาว แบบนี้ก็เลยต้องเสริมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เสริมมาถือว่าตรงจุดเลย ได้ไปสองนะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แฟนๆแมนยูครับ เป็นยังไงบ้างกับสองดีลนี้ ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันนะครับ แมนยูฤดูกาลนี้ โอ้โห สอยนักเตะเข้ารังเพียบเลยนะ